สวัสดีครับ ผมดอทนิสสันแชมเปี้ยนจากนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าวันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับเจ้าตัวอัลเมร่าครับ โปรโมชั่นที่1นะครับฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าสิทธิ์ SCB Payroll ที่รับเงินเดือนผ่าน SCB นะครับฟรีดาวน์ให้เลยผ่อนสูงสุด 84 งวดสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาท พร้อมได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับสำหรับสิทธิ์ข้าราชการพิเศษนะครับดาวน์ 25% ผ่อน 60 งวดนะครับ ดอกเบี้ย 0% 5 ปีนะครับเราจัดให้เลยนะครับ ส่วนชุดแต่งแบบนี้นะครับอยากรู้ว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ1นะฮะสเกิร์ตรอบคัน Maximus GT ชุดเต็มเราจัดให้นะครับพร้อมล้อแม็กขอบ 15 นะครับเลือกลายได้มากกว่า 30 ลายนะครับ2ภายในเบาะหนังนะครับเราบุให้อย่างดีนะครับส่วนชุดแต่งอื่นๆนะครับจะมีพวกไฟ Daytime Running Light นะครับเราปลดล็อกให้นะครับปลดล็อก Auto Speed พับกระจกอัตโนมัติเราปลดล็อกให้สำหรับที่นิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ www.nissaneasy.com หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ @nissaneasy ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ